สวัสดีครับผม Mr.K สตูดิโอนะครับวันนี้ผมขอเสนอกับหนังเรื่อง3อหังการ์ เจ้าสุริยาหนังในปี 2007 มาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ จีนในยุคกลางศตวรรษที่ 19 ความทุกข์ยากของผู้คนภายใต้การปกครองอันฉ้อฉลของราชวงศ์ชิงก่อให้เกิดขบวนการกบฏของพวกไท่ผิงขึ้นจนได้เกิดสงครามกลางเมืองความโกลาหลได้กินเวลานานถึง 14 ปีผู้คน 70 ล้านคนต้องตายด้วยความอดอยากในสนามรบจำนวนผู้ตายนั้นมากเป็นประวัติการณ์เทียบเท่ากับสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้โดยศึกครั้งนี้องค์จักรพรรดิได้ส่งกองทัพไปปราบกบฏไท่ผิงนำทัพโดยแม่ทัพฉิงยุนและกองทัพของแม่ทัพเหอคุยจะเป็นกำลังเสริมเมื่อถึงเวลาการโจมตีทหารของแม่ทัพฉิงยุนได้ลงสนามรบต่อสู้กับกบฏไท่ผิงพวกมันมีมากกว่าได้เข้าเล่นงานทหารแม่ทัพฉิงยุนจนล้มตายไปหลายคนตอนนี้พวกเขากำลังถูกข้าศึกปิดล้อมโดยที่แม่ทัพเหอคุยที่ตั้งทัพเพื่อเป็นกำลังเสริมพวกเขาก็ได้แต่มองกองทัพของฉิงยุนถูกข้าศึกปิดล้อมฆ่าทิ้งให้พวกฉิงยุนต้องตายกันจนหมดโดยไม่มีการเข้าช่วยพวกเขาแต่อย่างใดและศึกครั้งนี้ก็กลับกลายเป็นว่าแม่ทัพฉิงยุนต้องพ่ายแพ้ไปพี่น้องทหารต้องตายกันจนหมดและเหลือรอดแต่เพียงแม่ทัพฉิงยุนเพียงคนเดียว ฉิงยุนต้องเดินเล่ร่อนไปทั่วเห็นชาวบ้านที่กำลังหนีจากสงครามเห็นความอดอยากผู้คนที่ตายด้วยความหิวโหยมีมากฉินยุนไม่มีเป้าหมายไม่มีความหวังเขาไม่เหลืออะไรแล้วจนฉินยุนเขาได้หมดแรงและหมดสติไปโชคยังดีมีหญิงสาวคนหนึ่งเห็นเขาเข้าจึงได้เข้ามาช่วยฉินยุนเอาไว้ได้ทันเธอมีชื่อว่าอาเหลียงและนี่คือการเจอกันครั้งแรกของทั้งคู่อาเหลียงได้พาฉินยุนไปยังบ้านเก่าๆหลังหนึ่งเธอได้ช่วยทำอาหารมีที่หลับนอนให้แต่ฉินยุนที่ตื่นขึ้นมาเขายังรู้สึกเสียใจที่พี่น้องของเขาต้องมาตายในสนามรบโดยที่เขาไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยทั้งคู่อยู่ในบ้านร้างหลังนี้มาหลายวันโดยในหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่อดอยากเอามากๆอาหารที่หาได้ยากประชาชนต้องอดอยากต้องทำงานหนักเพื่ออาหารเพียงมื้อเดียวฉิงยุนต้องขายเสื้อเกราะและดาบเพื่อเอาเงินไปซื้อข้าวกินประทังชีวิตไปวันๆฉิงยุนได้เข้าไปนั่งกับพวกชาวบ้านที่รอการแจกจ่ายจากชายหนุ่มในหมู่บ้านที่ตั้งกลุ่มกันขึ้นมาเพื่อออกปล้นเสบียงของพวกทหารและเอามาแจกจ่ายให้พวกชาวบ้านได้กินกันถ้าไม่ทำแบบนี้พวกเขาก็คงอดตายนำโดยอู่หยางและในครั้งนี้เขาก็ได้เจอกับฉินยุนอู่หยางได้เห็นรองเท้าของฉินยุนนี่คือรองเท้าของพวกแม่ทัพทหารอู่หยางจึงคิดว่าฉินยุนกำลังจะเข้ามาสอดแนมพวกเขาอู่หยางจึงจะฆ่าฉินยุนทิ้งแต่ฉินยุนเขาก็มีฝีมือพอตัวทำให้เขาจัดการล้มอู่หยางได้ง่ายดายอู่หยางจึงรู้สึกถูกใจในฝีมือของเขาอู่หยางจึงจะพาไปหาพี่ใหญ่ของเขาและออกไปปล้นกองทัพกบฏด้วยวันนี้พวกเขาจะดักปล้นกองทัพกบฏไท่ผิงที่พวกเขาทำแบบนี้ไม่ต้องการที่จะปราบกบฏแต่ต้องการปล้นเสบียงของพวกมันเท่านั้นเพื่อความอยู่รอดของตัวเองและนี่คือพี่ใหญ่ของพวกโจรเขามีชื่อว่าเอ้อหูผู้นำการปล้นทหารกบฏไท่ผิงเดินทัพเข้ามาช่องแคบเล็กๆในหุบเขาโดยที่ไม่รู้เลยว่าพวกโจรกำลังดักรอโจมตีพวกเขาอยู่ด้านบนและดักรออยู่ด้านหน้าจนหมาโดนกับดักเข้าเล่นงานชาวบ้านมีอาวุธครบมือเพื่อความอยู่รอดแล้วพวกเขาจำเป็นจะต้องฆ่า จนการฆ่าก็ได้เริ่มต้นขึ้นชิงยุนที่ยืนดูการต่อสู้ดูท่าทางแล้วอูหยางกำลังจะถูกเล่นงานชิงยุนจึงเข้าไปช่วยอูหยางไว้ได้ทันชิงยุนอดีตแม่ทัพผู้มีฝีมือคนหนึ่งเขาเข้าเล่นงานพวกมันและคนที่ชิงยุนต้องจัดการเพื่อจบศึกครั้งนี้นั่นก็คือแม่ทัพของพวกมันนั่นเองชิงยุนเข้าจัดการฆ่าแม่ทัพจนทำให้พวกเขาได้รับชัยชนะการศึกในครั้งนี้มันทำให้อูหยางได้เข้าใจในการศึกได้ว่าถ้าอยากจะชนะให้จ้องโจมตีที่หัวก่อนแล้วร่างจะทรุดลงมาเอง ชัยชนะในครั้งนี้พวกเขาได้เสบียงไปแจกจ่ายให้กับพวกชาวบ้านมีอยู่มีกินอยู่หลายวันจนพวกเขาเดินทางกลับมาถึงหมู่บ้านชาวบ้านดีใจที่มีอาหารกินกันอย่างสมบูรณ์และอาเหลียงหญิงสาวที่จะช่วยฉิงยุนเอาไว้ตอนแรกดูเหมือนว่าฉิงยุนรู้สึกผูกพันกับเธอและแอบชอบเธอแต่หญิงคนนี้ไม่ได้เป็นหญิงโสดเธอคือภรรยาของเออหู ฉิงยุนก็ได้แต่มองเธออยู่ห่างๆทำอะไรไม่ได้ จากการศึกในครั้งนั้นเออหูรู้สึกถูกชะตากับฉิงยุนเออหูจึงเข้าไปถามกับเขาว่าเจ้าเป็นขุนพลใช่ไหมมีฝีมือในการต่อสู้ดีขนาดนี้ ฉิงยุนก็ตอบว่าตอนนี้เขาไม่ใช่ขุนพลอีกต่อไปแล้วฉิงยุนจึงเล่าให้ฟังว่าเขามีกองทหารพี่น้องร่วมรบหลายพันคนจนมีเหตุการณ์หนึ่งที่ต้องไปกำราบพวกกบฏไท่ผิงร่วมรบกับทหารของพวกคุยพวกเขามีแผนจะรบกับข้าศึกแต่พวกคุยกลับหันหลังฉิงยุนฉิงยุนถูกเล่นงานโดยที่พวกคุยไม่มีท่าทีเข้ามาช่วยพวกเขาเลยมองดูพวกเขาถูกฆ่าตายจนฉิงยุนต้องเสียคนไปทั้งหมดเหลือรอดแค่เพียงเขาเพียงคนเดียวสำหรับตัวฉิงยุนตอนนี้ไม่มีจุดหมายในชีวิตอีกต่อไปแล้วก็ต้องอยู่ไปวันๆแบบนี้และนั่นทำให้ทั้งคู่ได้คุยกันและได้รู้จักกันมากขึ้นจนกลางดึกในคืนนั้นกองทัพทหารของพวกไทผิงได้บุกเข้ามาในหมู่บ้านเข้ามาจัดการพวกชาวบ้านที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดพวกมันมีปืนมีอาวุธครบมือจนพวกชาวบ้านไม่อาจจะสู้พวกมันได้พวกมันต้องการเสบียงอาหารที่พวกเอ้อหูปล้นมาพวกเขายังรอดชีวิตเพื่อแลกกับอาหารที่พวกมันปล้นพวกชาวบ้านไปพวกชาวบ้านต้องอดตายกันแน่ถ้าอยู่ในสภาพแบบนี้ชิงยุนจึงแนะนำให้พวกเอ้อหูเข้าร่วมกับกองทัพพวกชิงจะมีเบี้ยหวัดไว้เลี้ยงดูลูกเมียอีกทั้งยังมีปืนไว้เป็นอาวุธข้างกายแล้วใครก็จะมาข่มเหงพวกเขาไม่ได้และสุดท้ายหมู่บ้านนี้ก็จะสงบสุขแต่กองทัพคุยนั้นยิ่งใหญ่ทรงอำนาจจริงพวกมันอาจจะไม่แยแสพวกเขาแต่ท่านขุนนางเฉินที่ต้องการไพร่พลเพิ่มเพื่อเพิ่มอำนาจให้กับตนเองและจะขับเคี่ยวกับกองทัพของคุยขุนนางเฉินอาแขนต้อนรับพวกเขาแน่ชิงยุนเขามั่นใจแต่มีคนในกลุ่มก็บอกว่าชิงยุนก็เพิ่งหนีออกมาจากพวกชิงจะให้กลับไปได้ยังไงพวกเขาไม่อยากจะเชื่อคำพูดของคนหนีทัพอย่างชิงยุนอูหยางจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราสามคนกรีดเลือดร่วมสาบานจะเป็นพี่น้องกันตลอดไปไม่คิดทรยศซึ่งกันและกันและทั้งสามก็ตกลงจะสาบานเป็นพี่น้องกันการจะเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันนั้นทั้งสามจำเป็นจะต้องฆ่าคนนอกเพื่อแสดงความภักดีต่อความเป็นพี่น้องชีวิตพี่น้องเท่านั้นที่มีค่าคนอื่นๆไม่มีค่าแม้แต่น้อยและทั้งสามก็ได้กรีดเลือดดื่มมันสาบานจะเป็นพี่น้องกันตลอดไป หลังจากนั้นพวกเขาก็เกณฑ์คนเพื่อไปเข้าร่วมกับกองทัพแต่มีบางกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยพวกเขาจึงต้องแยกตัวออกไปจนพวกเขาเดินทางไปถึงตำหนักของขุนนางเฉินทั้งสามคุกเข่าต่อพวกขุนนางสามขุนนางที่มีอำนาจในราชวังขุนนางตีขุนนางเจียงขุนนางเฉินดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ต้องการให้ฉิงยุนเข้ามามีส่วนร่วมในกองทัพของพวกเขาอีกแล้วเพราะฉิงยุนได้แพ้สงครามและหายตัวไปเกือบ2 เดือนแล้วไม่มีอะไรที่พวกขุนนางเห็นว่าฉิงยุนจะมีประโยชน์ต่อพวกเขาแล้วขุนนางเจียงจึงถามไปว่าเขามีกำลังคนอยู่กี่นายฉิงยุนเขามีกำลังคนทั้งหมด800นายขุนนางทั้งสามกับหัวเราะเยาะเย้ยกำลังพลแค่800จะทำอะไรได้ฉิงยุนเขาจึงขอเพิ่มอีก800แล้วเขาจะยึดเมืองซูภายใน10 วันถ้าฉิงยุนทำได้จริงขุนนางทั้งสามก็จะมีอำนาจมากยิ่งขึ้นและกับชีวิตทหาร800มันก็น่าสนใจเพื่อความมั่นใจในการยึดเมืองซูขุนนางเฉินจะให้คนจาก800เป็น 1,500 คนถ้าพวกเขายึดเมืองมาได้พวกเขาขอทรัพย์สินครึ่งหนึ่งขุนนางทั้งสามจึงตอบตกลงทันทีพวกเขาได้ชุดเกราะได้ปืนแต่ปืนที่ได้นั้นกลับใช้งานไม่ได้สักกระบอกปัญหาของพวกเขานั่นก็คือข้าศึกมีปืนยาว200กระบอกโอกาสจะชนะมีน้อยมากจะให้ชนะพวกเขาจำเป็นจะต้องโจมตีฝ่าแนวยิงของพวกมันเข้าไปบุกประชิดตัวฉิงยุนจึงบอกแผนให้กับทุกคนได้รู้ศัตรูอยู่ห่างพวกเขา309ปืนยาวของพวกมันจะยิงได้ภายในรัศมี209ส่วนธนูมีรัศมีแค่109พวกเขาต้องใช้กองหน้า200นายวิ่งพุ่งเข้าหาแนวยิงพวกเขาจะหลบกระสุนไม่ได้แต่จะต้องใช้ร่างเป็นโล่กำบังเพื่อให้พลธนูของพวกเขาซึ่งวิ่งตามหลังมาได้หลุดเข้าไปในรัศมีที่สามารถยิงได้นั่นก็คือ109และการทำเช่นนี้อาจจะต้องตายกันเยอะทุกคนในที่นี้พวกเขาไม่มีทางเลือกถ้าไม่สู้ก็อดตายทุกคนจึงเอาด้วยพวกเขาจะทำตามแผนของฉิงยุน จนถึงวันรุ่งขึ้นในสนามรบกองทัพสู่พร้อมทหารปืนยาวของพวกมันตั้งอยู่แนวหน้าส่วนพวกฉิงยุนไม่มีปืนแม้แต่กระบอกเดียวมีแต่ธนูที่มีรัศมีในการยิงที่ใกล้กว่าปืนยาวอย่างมาก200นายจะวิ่งเข้าหาศัตรูโดยมีแค่โล่ทำจากไม้และทาด้วยโคลนเท่านั้นอูหยางนำกำลังคน200นายพุ่งเข้าหาศัตรูและการโจมตีก็ได้เริ่มขึ้นปืนของพวกมันจัดการคนของอูหยางไปได้หลายคนแต่ทุกคนก็ไม่มีการถอยจนพวกเขาสามารถฝ่ากระสุนปืนไปถึงรัศมี109ธนูถูกยิงและจัดการพลปืนของพวกมันไปได้พลปืนของพวกมันแตกขบวนทั้งสองฝ่ายจัดการสู้เพื่อเอาชีวิตตัวเองให้รอดพวกมันได้ส่งกำลังเข้ามาสมทบเออหูเห็นพี่น้องตัวเองต้องมาตายรอต่อไปไม่ได้แล้วเขาจึงรีบควบหมาเข้าไปช่วยพร้อมกับชิงยุนพวกเขาเข้าโจมตีข้าศึกอีกแรงและสุดท้ายอูหยางก็สามารถจัดการตัดหัวแม่ทัพของพวกมันไปได้และพวกเขาก็ได้รับชัยชนะในครั้งนี้การยึดเมืองซูมาได้ครั้งนี้สามพี่น้องเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาทันทีขุนนางทั้งสามก็ยิ่งภูมิใจที่มีนักรบฝีมือดีอยู่ในกำมือขุนนางจึงจะมอบคนให้กับชิงยุนอีก 5,000 คนเพื่อเป็นกำลังเสริมและคนที่ขุนนางอยากจะให้ชิงยุนได้รู้จักนั่นก็คือแม่ทัพเหอคุยผู้ที่เคยปล่อยให้พี่น้องของชิงยุนตายในสนามรบผู้นำทหารคุยจะเข้าร่วมในการศึกต่อไปกับชิงยุนแต่พวกเขาต้องรีบทำผลงานเพื่อไม่ให้แม่ทัพเหอคุยมาข่มเหงพวกเขาได้และเมืองที่พวกเขาจะเข้ายึดมีอยู่2เมืองนั่นก็คือเมืองหนานจิงและเมืองซูโจว พวกทหารคุยถูกส่งมาเพื่อต้องการจับตาดูพวกเขาไม่ได้ต้องการช่วยพวกเขาแต่อย่างใดส่วนเมืองหนานจิงเป็นเมืองหลวงของศัตรูจะล้มหนานจิงได้ก็ต้องยึดเมืองซูโจวให้ได้ก่อนแต่พวกขุนนางจะไม่ได้อะไรเลยถ้าสงครามครั้งนี้ยุติลงพวกขุนนางคงไม่ยอมให้พวกเขายึดเมืองซูโจวแน่แต่พวกเขาทั้งสามก็ไม่ยอมฟังพวกเขาจะต้องสร้างชื่อให้กับตัวเองให้ได้ทหารของชิงยุนเริ่มทำการโจมตีเมืองศัตรูเข้ายึดและฆ่าทรัพย์สินทุกอย่างถูกขนเข้าราชวังจนทหารของชิงยุนทำในสิ่งที่เขาเคยห้ามไว้นั่นก็คือห้ามทำเรื่องไม่ดีในกองทัพการฆ่าเด็กการข่มขืนชิงยุนจึงสั่งให้ลากคนที่กระทำผิดมาลงโทษเออหูก็พยายามขอชีวิตทั้งสองคนพวกเขาก็แค่เด็กหนุ่มที่รักสนุกเท่านั้นแต่ชิงยุนไม่ต้องการเห็นคนของเขาทำเรื่องแบบนี้อีกต่อไปต้องลงโทษให้ทหารทุกคนได้เห็นและบทลงโทษในครั้งนี้นั่นก็คือการตัดคอนี่คือการจัดระเบียบในกองทัพที่มีคนหมู่มากมารวมตัวกันถ้าไม่ยอมเชื่อฟังต้องโดนลงโทษและคนที่ลงมือนั้นก็คืออูหยาง ศพทั้งสองถูกฝังด้วยกันให้เห็นถึงการจัดระเบียบและเออหูเขาก็ได้เข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ฉิงยุ่นทำไปนั้นเขาต้องการเพื่อผดุงไว้ซึ่งความดีพวกเขาจะไม่ฆ่าเพื่อความอยู่รอดเท่านั้นฉิงยุ่นจึงบอกว่าพวกเขาจะปิดฉากสงครามในครั้งนี้ภายใน3 เดือนต้องเข้ายึดเมืองซูโจวให้ได้และนั่นคือเป้าหมายสำคัญของพวกเขาแต่การยึดเมืองซูโจวนั้นไม่ได้มีคำสั่งจากพวกขุนนางพวกฉิงยุ่นนำกำลังของตัวเองที่มีอยู่เข้าโจมตีเมืองโดยไม่มีกำลังพลของแม่ทัพเหอคุยเข้ารวมการยึดเมืองซูโจวไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดกำแพงเมืองที่แข็งแกร่งไม่สามารถทำลายมันลงไปได้พวกฉิงยุนได้แต่ปิดล้อมอยู่ด้านนอกของเมืองพวกเขาอยู่อย่างนี้มาหลายเดือนแล้วคนบาดเจ็บคนตายนอนเต็มสนามรบตอนนี้พวกเขาไม่มีเสบียงอีกต่อไปแล้วเมืองซูโจวก็ออกไปไหนไม่ได้พวกฉิงยุนก็ไม่ได้รับการสนับสนุนจากพวกขุนนางไม่มีการส่งเสบียงให้กับพวกเขาสถานการณ์ในตอนนี้จะอดตายกันทั้งสองฝ่ายแล้วฉิงยุนจึงไม่มีทางเลือกเขาและอูหยางจึงตัดสินใจเข้าไปหาขุนนางเฉินเพื่อขอเสบียงในการรบครั้งนี้แต่ขุนนางเฉินเขาไม่ได้ช่วยอะไรเพราะเขาไม่เคยสั่งให้บุกเมืองซูโจวจึงปล่อยให้พวกฉิงยุนเป็นไปตามชะตากรรมของพวกเขาเองฉิงยุนเขาไม่มีทางเลือกถ้าอยากชนะสงครามต้องมีเสบียงให้กับคนของเขาฉิงยุนไม่มีทางเลือกแล้วเขาจึงยอมไปขอความช่วยเหลือจากแม่ทัพเหอคุยคนที่เคยหักหลังเขามาก่อนส่วนทางด้านเมืองซูโจวที่ตอนนี้เออหูคุมกองทัพเพื่อรอฉิงยุนกลับมาทุกคนต้องดิ้นรนเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดบางคนก็พยายามลักลอบเข้าเมืองเพราะคิดว่าข้างในเมืองมีอาหารเออหูทนเห็นสภาพคนของเขาแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วเขาจะเข้าไปในเมืองเพื่อไปเจรจากับพวกซูโจวส่วนฉิงยุนได้เข้าไปหากับแม่ทัพเหอคุยเขาต้องการอาวุธและอาหารเพื่อแลกกับข้อเสนอที่ฉิงยุนจะให้หลังจากยึดเมืองซูโจวได้พวกฉิงยุนจะโจมตีเมืองหนานจิงทันทีและหนานจิงจะแบ่งให้กับแม่ทัพเหอคุยครึ่งหนึ่งโดยที่แม่ทัพไม่ต้องทำอะไรเลยและข้อเสนอนี้ทำให้แม่ทัพเหอคุยตกลงแต่เขาจะให้เสบียงแค่10 วันเท่านั้นฉิงยุนจึงต้องรีบยึดเมืองหนานจิงภายใน10 วันและคืนนี้เหอคุยได้เข้าไปในเมืองของซูโจว ฉิงยุนและอูหยางกลับมายังกองทัพพร้อมอาหารให้กับทหารทุกคน ทหารจึงเข้ามาแจ้งฉิงยุนว่าเอ๋อฮูเข้าไปในเมืองแล้ว สั่งพวกเขาไว้ว่าถ้าเห็นผู้แดงตอนฟ้าสาง แสดงว่าเอ๋อฮูทำการเจรจาได้สำเร็จแล้ว เอ๋อฮูได้เข้าไปในเมือง เห็นสภาพคนในเมืองไม่ต่างจากคนของพวกเขาที่อยู่ด้านนอก ชาวบ้านกำลังจะอดตาย ไม่มีอาหารอย่างที่พวกเขาคิด เมืองซูโจวถูกปิดล้อมหลายเดือนแล้วทำให้ออกไปไหนไม่ได้ ตอนนี้พวกเขาแทบจะกินกันอยู่แล้ว ส่วนฉิงยุนได้แจกจ่ายอาหารให้กับทหารทุกคน เพื่อเตรียมพร้อมบุกเมืองซูโจว และเขาก็ได้เจอกับอาเหลียงภรรยาของเอ้อหู หญิงที่เคยช่วยเขาเอาไว้ และรู้สึกว่าเธอก็ดีใจที่ได้เจอกับฉิงยุนเหมือนกัน และการเจอกันในครั้งนี้ทำให้ทั้งคู่มีความสัมพันธ์กัน และนั่นอาจจะเป็นจุดแตกหักของพี่น้องในภายภาคหน้า ตัดฉากมายังเอ้อหู เขาได้มาเจอกับขุนพลห่วงที่ดูแลในเมืองซูโจว เมืองซูโจวมันเหมือนคุกขนาดใหญ่ ชาวเมืองออกไปไหนไม่ได้ คนข้างนอกก็เข้ามาไม่ได้เช่นกัน ขุนพลห่วงจึงสั่งให้จับตัวของเอ้อหู และชายคนนี้นั่นก็คืออาฉี คนในหมู่บ้านเดียวกันกับเอ้อหู อาฉีที่เห็นต่างจากเอ้อหูในการเข้าร่วมกองทัพของชิง เขาจึงได้เข้าร่วมกับขุนพลห่วง เอ้อหูจึงบอกว่าทหาร 4,000 คนที่อยู่ด้านนอกกำลังหิว จนคลุ้มคลั่งด้วยความหิว ถ้าเอ้อหูถูกฆ่า ที่นี่ก็จะถูกบุกและทุกคนในเมืองก็จะต้องตาย ขุนพลห่วงจึงสั่งให้ทหารของเขาวางอาวุธ เขาจะจัดการเอ้อหูเอง และทั้งคู่ก็ได้ประลองดาบกัน จนสุดท้ายแล้วขุนพลห่วงก็ยอมฆ่าตัวเอง ถ้าเขาไม่ตายชาวเมืองก็คงไม่รอด เขาจะยอมแลกชีวิตของตัวเองเพื่อให้เอ้อหูสัญญาว่าคนของขุนพลห่วงทุกคนจะต้องไม่ตาย เอ้อหูจึงยอมรับคำขอ และเมืองซูโจวก็ยอมจำนน ชาวเมืองออกจากเมืองเพื่อความเป็นอิสระ เอ้อหูทำได้สำเร็จแล้ว ไม่มีการตายในสงครามนี้อีกต่อไป แต่ทหารของเมืองซูโจวถูกปิดล้อมให้ออกไปจากเมือง ชิงหยุนดูแล้วเฉลยเยอะเกินไป พวกเขามี 4,000 คน และดูท่าทางแล้วพวกทหารซูโจวไม่ยอมเข้าร่วมรบกับพวกเขาแน่ ถ้าปล่อยไปสักวันทหารพวกนี้ก็อาจจะกลับมาเป็นศัตรูพวกเขาอีกก็ได้ ชิงยุนไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้น แต่เอ้อหูได้สัญญากับขุนพลห่วงไว้แล้ว ว่าจะปล่อยพวกเขาไป และให้อาหารพวกเขาไปด้วย แต่ชิงยุนผู้เป็นพี่ใหญ่ไม่ให้ทำแบบนั้น อาหารของพวกเขามีจำกัดเพียงแค่10 วันเท่านั้น และพวกชิงยุนก็ต้องยกทัพไปตีเมืองหนานจิงอีก เขาจะไม่ยอมเอาเสบียงพวกนี้ไปให้ศัตรูแน่ เออหูผู้ที่รักษาคำพูดจะเอาเสบียงและไว้ชีวิตทหารซูโจวทุกคนทำให้ชิงยุนไม่มีทางเลือก จึงสั่งให้จับตัวเอ้อหูไป ให้เขาสงบสติอารมณ์ก่อน แล้วชิงยุนจึงสั่งทหารฆ่าทหารซูโจวทุกคน และนี่คือการสังหารหมู่ ไม่มีทางต่อสู้ ไม่มีทางหนี รอแต่ความตายเท่านั้น ธนูมากมายถูกยิงฆ่าทหารซูโจวจนไม่มีใครเหลือ เออหูที่พยายามจะช่วยแต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เขาเสียใจที่รักษาคำพูดตัวเองไม่ได้ และจุดนี้นี่เองทำให้พี่น้องต้องแตกหักกัน เออหูไม่ยอมคุยกับชิงหยุนและอูหยาง เห็นต่างทุกเรื่อง จนเออหูตัดสินใจจะกลับบ้านพร้อมทหารอีกส่วนหนึ่งที่ต้องการจะกลับบ้านกับเขาด้วยถ้าเออหูพาพวกนี้กลับไปทหารที่จะตีหนานจิงก็ยิ่งมีน้อยเข้าไปอีกถ้าเป็นแบบนั้นฉิงยุนไม่มีทางยึดหนานจิงมาได้แน่เขาจึงเข้าไปขอให้เออหูลองคิดใหม่เขาแค่ออกศึกครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายทุกคนจะได้มีอยู่มีกินอยู่อย่างสบายอยู่กันอย่างสงบสุขเออหูจึงอยากจะรู้เหมือนกันว่าฉิงยุนจะทำได้จริงตามที่พูดไหมถ้าทำไม่ได้เออหูเขาจะเป็นคนฆ่าฉิงยุนด้วยมือของเขาเองเออหูจึงตัดสินใจเข้าร่วมศึกเพื่อตีหนานจิงการรบในครั้งนี้พวกเขายอมแลกทุกอย่างที่มีและในที่สุดพวกเขาก็สามารถยึดเมืองหนานกิงมาได้ชื่อเสียงของสามพี่น้องดังไกลไปทั่ว1 เดือนหลังจากยึดหนานจิงมาได้สามพี่น้องได้เข้ามาดูแลเมืองเออหูผู้ที่ไม่ยอมให้ทหารของตัวเองต้องอดตายทรัพย์สินที่ปล้นมาจะแบ่งให้ทหารเท่ากันทั้งหมดแต่ทรัพย์สินพวกนี้ต้องเอาเข้าวังทั้งหมดมันคือกฎในการยึดครองเมืองแต่เออหูเขากลับไม่สนใจพวกเขาเหนื่อยล้าจากการทำสงครามมานานแล้วถึงเวลาที่พวกเขาจะได้ผลตอบแทนบ้างสักทีชิงหยุนก็พยายามเตือนแต่เออหูเขาไม่ยอมฟังเขาจะทำให้คนของเขาอยู่อย่างสบายและนั่นทำให้ทั้งคู่เริ่มไม่ลงรอยกันแต่ฉากมายังแม่ทัพเหอคุยเขาถูกเชิญให้เข้ามาคุยกับขุนนางทั้งสามตอนนี้ฉิงยุนกำลังเป็นใหญ่หลังจากยึดเมืองหนานกินมาได้สำเร็จองค์จักรพรรดิกำลังจะแต่งตั้งเขาขึ้นมาเป็นขุนนางหลวงปกครองเมืองเจียงซูตอนนี้แม่ทัพเอ๋อคุยก็ไม่อาจเทียบอำนาจของฉิงยุนได้แล้วแม่ทัพจึงมีแผนเขาจะกล่อมให้เอ๋อฮูเข้าร่วมเป็นพวกต่อไปฉิงยุนต้องพินาศแน่ไม่มีคนคอยช่วยฉิงยุนแม่ทัพเอ๋อคุยจึงเข้าไปคุยกับเอ๋อฮูพูดให้ฉิงยุนดูแย่ในสายตาของเอ๋อหูแต่เอ๋อหูเขากลับไม่คิดหักหลังพี่ใหญ่ของตัวเองถึงฉิงยุนจะดูถูกทำเหมือนเขาเป็นคนรับใช้สั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำเอ๋อหูเขายึดมั่นในคำสาบานของสามพี่น้องของเขาอย่างมากจะไม่มีวันทรยศกันจะเป็นพี่น้องกันตลอดไปเอ๋อหูปฏิเสธแม่ทัพเหอคุยอย่างชัดเจนส่วนอูหยางที่ตอนนี้สังเกตพฤติกรรมของชิงยุนและอาเหลียงดูเหมือนทั้งสองสนิทกันมากเกินไปเขาจึงคอยติดตามดูอาเหลียงและจนได้รู้ความจริงว่าทั้งคู่นั้นแอบเป็นชู้กันมันทำให้เขาช็อกอย่างมากพี่ใหญ่อย่างชิงยุนกำลังแย่งเมียพี่รองอย่างเออหูคนเป็นน้องอย่างอูหยางคงจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้จะให้พี่น้องทั้งสองคนต้องมาแตกคอกันเพราะผู้หญิงคนเดียวนี้ไม่ได้หลังจากนั้นฉิงยุนก็ได้แต่งตั้งให้เป็นข้าหลวงให้ฉิงยุนได้เป็นผู้บัญชาการเมืองหนานจิงขุนนางทั้งสองดีใจกับฉิงยุนที่ตอนนี้เขาได้ปกครองเมืองหนานจิงได้แล้วเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของศัตรูได้ ทว่าฉิงยุนได้ความดีความชอบแบบนี้ก็ยิ่งทำให้ขุนนางเจียงและแม่ทัพเหอคุยขุนเคืองไปด้วยฉิงยุนปราศจากพันธมิตรต่อไปฉิงยุนอาจจะอยู่ยากขึ้นตอนนี้กำลังคนของเออหูก็ยิ่งพยองในอำนาจพวกเออหูทำผิดกฎมาหลายอย่างทั้งขู่จะทิ้งกองทัพตอนที่จะตีเมืองหนานกิงและยังนำเงินส่วนที่ต้องเข้าท้องพระคลังออกมาแจกจ่ายฉิงยุนไม่สามารถควบคุมกองทัพของตัวเองได้ขุนนางจึงแนะนำให้จัดการกองทัพของเออหูกองพลของเออหูจะต้องสลายตัวเป็นอันดับแรกส่วนเออหูเขากลับได้ยินมาว่าแม่ทัพเหอคุยมีแผนการจะลอบสังหารชิงยุนพี่ใหญ่ของเขาด้วยความเป็นห่วงเขาจึงรีบไปหาชิงยุนเพื่อเตือนเขาแต่ก็ไม่เห็นชิงยุนแล้วคนรับใช้บอกเออหูไปว่าชิงยุนไปที่วังตอนนี้ยังไม่กลับมา ทำให้เออหูต้องรีบไปหาฉิงยุนเขาอาจจะเป็นอันตรายก็ได้แต่ที่จริงแล้วฉิงยุนเขาอยู่ในบ้านเก็บตัวเงียบในห้องเพราะเขากำลังมีแผนการที่กำจัดเออหูทุกอย่างก็เพื่ออำนาจของตัวเองอูหยางได้เข้ามาหาฉิงยุนเขาสังเกตมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปทหารยามเปลี่ยนจากคนของตัวเองไปใช้คนของราชวังเหมือนกำลังปกปิดอะไรบางอย่างอูหยางเริ่มไม่ไว้ใจฉิงยุนเข้าแล้วเขาจึงพังประตูเข้าไปเห็นฉิงยุนนั่นอยู่กลางห้องไม่ยอมพูดอะไรทั้งนั้นอูหยางเขาพยายามถามว่าเขามีแผนชั่วอะไรกันแน่หรือจะฆ่าเอ้อหูเพื่อต้องการตัวของอาเหลียงอูหยางจึงตัดสินใจจะปิดฉากต้นเหตุที่พี่ทั้งสองอาจจะเป็นศัตรูกันในอนาคตและนั่นก็คือการฆ่าอาเหลียงหญิงที่เป็นชู้กับฉิงยุนอูหยางจัดการอาเหลียงต้นเหตุนี้ไปได้แล้วแต่นี่ก็ไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริงเพื่อความยิ่งใหญ่ของตัวเองฉิงยุนสามารถหักหลังพี่น้องของตัวเองได้เออหูอนาคตของเขาอาจจะพยองในอำนาจและทำให้ฉิงยุนต้องเสียอำนาจไปเพราะน้องคนนี้เขาจึงสั่งให้จัดการฆ่าเอ้อหูระหว่างทางธนูหลายดอกยิงเข้าเอ้อหูจนเขาตกจากหลังมาและสุดท้ายแล้วเขาก็สิ้นใจตาย ฉิงยุนสัญญาว่าเขาจะไม่ปล่อยให้คนของเขาทุกคนต้องไม่อดตายอีกต่อไปทุกคนจะสบายอูหยางเขาพยายามเข้าไปหาฉิงยุนบอกให้เขาล้มเลิกความคิดที่จะฆ่าพี่น้องตัวเองได้แล้วตอนนี้อาเหลียงก็ตายไปแล้วอูหยางจะควบม้าไปหาเอ้อหูแต่ก็ไม่ทันการแล้วอูหยางเห็นศพพี่ของตัวเองถูกฆ่าตายเขารู้เลยว่าทั้งหมดคือฝีมือของพี่ใหญ่ฉิงยุนเขาเสียใจอย่างมากที่พี่น้องร่วมสาบานต้องมาฆ่ากันเองแบบนี้คำสัญญาที่บอกไว้ว่าใครผู้ใดคิดคดทรยศหักหลังพี่น้องร่วมสาบานผู้นั้นจะต้องตาย จนถึงเวลาที่ชิงยุนจะเข้าพิธีแต่งตั้งเป็นข้าหลวงอย่างเป็นทางการระหว่างเดินไปรับตำแหน่งอูหยางก็เข้าเล่นงานฉิงยุนด้วยความแค้นที่ฉิงยุนฆ่าพี่น้องด้วยกันเองอูหยางจะไม่ปล่อยให้ฉิงยุนรอดไปได้ แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นขุนนางทั้งสามได้ร่วมมือกันเพื่อขัดขวางแม่ฉิงยุนขึ้นมามีอำนาจด้วยฝีมือของฉิงยุนถ้าเขาขึ้นมาเป็นขุนนางหลวงพวกขุนนางทั้งสามคนก็จะไม่มีอำนาจอะไรอีกเลยและนั่นก็ทำให้ฉิงยุนถูกสังหารพร้อมกับคมมีดของอูหยางปักเข้าอกของฉิงยุนอย่างจังจากคำสาบานจะเป็นพี่น้องกันตลอดไปโดยอำนาจด้วยความต้องการทำให้คำว่าพี่น้องไม่มีอีกแล้ว ชิงยุนข้าหลวงแห่งเจียงสูถูกสังหารในวันที่ 26 กรกฎาคมในปี 1870 อูหยางผู้เป็นมือสังหารถูกประหารชีวิตในอีก2 เดือนต่อมา แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับหนังเรื่อง3 อหังการ์ เจ้าสุริยาหนังในปี 2007 ครับสำหรับใครที่ชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอขอขอบคุณและสวัสดีครับ